อำลำนะครับพี่อีทอำลำนะครับผม
ไปสดดี
ผมอำลำนะครับ เดี๋ยวสดเจียวให้ฟัง อืมเปียร้านนี้บ่อยาก แน่นอนนะครับเปีย
อันนี้เอาคืนได้ละมั่งนี่
มันแซ่บแต่เพียนะครับเออมันหดเอามา
ใส่เลยอันนี้เจ้า
หอม
หอมใส่บ่เลย แซ่บแต่เพียพี่ไปแม่นบ่
อุ้ยหดแล้วเอาไปอืม มันจะแซ่บอยู่กับเพียนะครับเพียร้านเขามีร้านที่ว่าแซ่บ มันจะแซ่บนะครับผม เพราะว่าเพียเป็นเพียแท้
อืม คือขมคักแกบัดนี้
เอาบางๆนะครับจำเจียวห่อ ซอยกินสดๆกันไปเลยนะครับวันนี้ ซอยกินสดๆกันไปเลยนัวบ่นัวก็บ่เป็นหยังหม้อต้มเฮามี ก็สิซดน้ำซุปจักหน่อยนะครับ อืมข้าเคียงดีเลย ใส่บักไข่หลังก่อนเลยมัน ของโปรดสาวอึ่งของมีประโยชน์นะครับ
อืม ชิมแจ่วบ่าวเล็กก่อนนะ
พอดีมันบอกพอดี
พอดี
พอดีนะครับผมมา ทุกท่านมาแซ่บๆน้ำกันครับวันนี้
ผัก อืม ยังไงเนี่ย
มามาครับพี่นานะ สวัสดีครับผม สุกแล้วกินน้ำเนยจ้ามามาครับ แซ่บหลายแซ่บหลายนะครับ ส่วนน้ำซุปข้าวหมอข้าวกระทะเลยมัน โอ้ยหอนต้น โอ้ยผม อำล่ำนะครับ
ผมแบบ
ผมพอดี
ผมแบบถึกใจอ่ะ
เงิน
สาวอึ้งมากเลยค่ะผม
เชื่อว่าต้องขมแบบนี้
แม่ม
นั่นแบบเพียบานเท่าเลย ร้านนี้เป็นร้านประจำไปแล้วนะครับร้านประจำไปแล้ว อ้าว แก่ข้าวจักหน่อยมาเดี๋ยวก็ว่ากินข้าวแซ่บเดี๋ยวก็ว่าแก่ข้าวอยู่นี่นะ
เอาออกใจขึ้นจ้ะ จะได้ตายง่ายขึ้น แห้งบอก
เดี๋ยวมาเลยก็จะข้ามก่อน
แล้วก็แก่ข้าว แล้วก็แก่หวานอยู่นี่บ่
อ่ะสดเจียวมึงจะบาด ใส่เต็มบวงไปหมดเต็มสอนไปหมดนะครับผม ผมยังเดา
บ่พอพอเยซู
อืม อาจจะมากกว่า
เอาขึ้นมานิด ไว้ค่ะ
อืมใส่ใส่จังหน่อยนะครับ ใส่หน่อยได้ใส่ไงซึ่ง
ใส่หน่อย
ใส่หน่อยพุ่น
เครื่องนึงใส่ใหญ่เครื่องนึงจ้ะ
มาเป็นขดเป็นขดเลยนะครับ มาเป็นขดเป็นขดเลยของเสียบเฮา ตัวนี้อย่างคือเป็นมันๆอุ้ย โอ้ อย่าง สักตอนเนี่ย เอา เอาแบบตามสั่งกันเลยตัว
แต่ยังว่า เอาไส้น้อยครึ่งหนึ่งเอาไส้ใหญ่ครึ่งหนึ่ง
นะ
ตามสั่งค่ะ
เอาแบบตามสั่งเลยนะครับนี่กินสดๆกันไปหมด อืมรังจวดๆเลยมัน มา สไลด์บางๆ
ว้าว ว้าวดิ ผ้าแสบของเฮา
อ้าวลืมไปกดเลย เดี๋ยวเขาค่อยอีกนับปีเขาค่อยกดอีก มาครับบันนี้
บอกเลยว่า
พอสักก่อนเนาะเอาตัวนี้มาซีมันจะหน่อยบ่
พอสักพัก เป็นซี่มันจะน้อยกันเลย
ตัวนี้หยาบอยู่ สักน้อยหนึ่งพอเกิดเกิด น่ากินกับพี่ไหม อุ้ยอร่อยนะ หอมเจ็ดบ้านแปดบ้าน